สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เมืองไทยหลายคนคิดถึงมากเลยอะ
ครับผม ครับผม
วันนี้มาเวทีรังสิต
ครับผม
พาใครมาชกอะ
พาพายเงินมาชกครับผม
พายเงินศิษย์สอนมิชัยเนี่ยเป็นญาติกับเราไหม
ครับ
จริงๆเป็นญาติไหม
ก็เป็น ญาติ ๆ แหละครับผม ก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับผม
อ๋อคือเครือญาติกันถ้าทรงเดียวกับเมืองไทยเลย
ครับผม ครับ
มวยไม่มีตาเหมือนกันเดินชนอย่างเดียว
ครับ ครับผม
วันนี้ คู่แรกช่องทรูเลยนะ
ครับผม
เป็นไงเราดูว่าเด็กคนนี้เป็นไง
ก็ ก็มา มา มาไฟต์นี้คิดว่าน่าจะดีกว่าทุกไฟต์
อืม
ว่าผมซ้อมเองนะครับผมครับปล้ำกับผม
อ๋อเหรออ๋อป้าป้ามาเองด้วยเหรอ
เล่นเชิงกับผม ปล้ำกับผมครับ
อ่าอ่า
ครับ ก็
ทีเด็ดเลยอ่ะ
ก็รูปร่างน่าจะได้เปรียบด้วยครับ ดูดูทรงแล้วก็ค่อยคอยดูบนเวทีครับ
เออเออทุกทีเจอ อ่าก็ต้องแก้เกมไปเนาะ
ครับผม
เมืองไทยก็จะสอนอยู่ที่มุมไหม
ก็ ก็ซ้อมอยู่ครับ ก็ดูอยู่ครับ
อ่าอ่าแล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่อ่ะหลายคนคิดถึงมากเลย
ตอนนี้เลยก็ทำร่างกายครับผม ซ้อมมวยครับ
อ้าวไม่ได้ทำอู่
ก็ ก็ทำ ทำก็
ทำด้วยไหม
ก็ทำเล่น ๆ นะครับผมตอนนี้ ตอนนี้ดึง
อ๋อ
หันมามวยก่อน
เท่ากับว่าเมืองไทยยังไม่เลิกแน่นอน
ยังครับผม
แล้วกลับมาเนี่ยเราจะชกในเมืองไทยหรือว่าจะไปต่อยพวกเมืองนอกดีกว่า
ก็ ก็แล้วแต่ครับพี่ ไม่ไม่เลือกอะครับผมก็ได้หมดอะครับ
อืม อืม โปรโมเตอร์จัดที่ไหนก็ชกหมดอะ
แล้วแต่หัวหน้าแกอยากให้ชกที่ไหนอะครับ
แล้วตอนนี้น้ำหนักเมืองไทยนี่พรวดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยหยุดไปตั้งนาน
ก็ได้ หก หกหกสิบปลาย ๆ อยู่ครับ ถ้า ถ้าซ้อม ถ้าเข้าค่าย พี เค ซ้อมก็น่าจะลงได้อยู่
แบบนี้กลับมาก็ต้องร้อยสี่สิบได้ไหม
ก็รอดูครับพี่
เอออาจจะต้องประมาณนั้นน่ะนะ
ว่ามันจะลงได้เท่าไรครับ ไม่ ไม่อยากต่อยใหญ่เยอะ
เออ
กลัวสู้เขาไม่ได้
ใช่ไหมเดี๋ยวช้ำอีกเพราะเราใช้ร่างกายอ่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
โอ้โหใส่ทองเส้นเบอร์เริ่มเลยโอ้โหนี่กี่บาทเนี่ยทองเส้นนี้
ห้า บาทครับ
ห้าบาท
ครับผม
นะครับก็เป็นคนที่อ่าได้ค่าตัวมาก็ให้เมียเก็บอย่างเดียว
ก็ ก็ ก็ให้อยู่ครับผม
อ่าถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมาก
ครับ
ยังไม่เลิกแน่นอน
ก็ทำร่างกายอยู่ครับ
ยืนยัน
ก็จะเข้าค่ายแล้วครับ ว่าเร็ว ๆ นี้ครับผม
อืมอืม
ก็รออะไรพร้อมหลาย ๆ อย่างก็เข้าค่ายแล้วครับ
ครับอ่ะฝากอะไรถึง เอฟ ซี ของเราหน่อยแฟนคลับถามมาเยอะมากเมืองไทยกลับมาเมื่อไหร่
ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับผมก็ติดตาม ค ใครที่ชื่นชอบผมก็ติดตามรอชมได้นะครับผมก็ ผมก็ทำร่างกายอยู่ตลอดครับ ร่างกายคิดว่าถ้าเข้าค่ายแล้วก็น่าจะเร่งได้เลยครับผม ก็รอดูครับผมว่าจะได้ชกเมื่อไหร่
โอ โอเค
ครับ
อ่ะติดตามครับติดตามเมืองไทยนะครับไม่เลิกแน่นอนครับ